สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลขอโทษค่ะ บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะ หรือว่าไพ่ของหมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำสังขารร่างกายคุณอยากเตือนหรือบอกอะไรนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักอย่างที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ หมอแนะนำให้อธิษฐานจิตทำสมาธิทุกครั้งก่อนเปิดไพ่กับหมอนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ อันดับแรกหมอขออนุญาตจับไพ่เลยเนาะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะมาอันดับแรกต้องดูเรื่องการเงินเอ้ยขอโทษค่ะเรื่องการงานก่อนอันดับแรกนะคะ เรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมออาจจะพูดผิดเพี้ยนบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทำหลายคลิปวิดีโอนะคะเนาะอาจจะเกิดการสับสนการพูดลิ้นพันกันบ้างนะคะ เพราะว่าการเจ็บคอหมอก็ยังไม่ได้ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังมีอาการถ้าเกิดพูดหรือคุยมากการอัดวิดีโอมากก็ยังเสียงหายอยู่นะคะ ยังเจ็บคออยู่อ่ะมาดูในเรื่องการ งานนะคะในด้านนี้เนาะการงานหมอมองว่าคุณค่อนข้างจะราบรื่นประสบความสำเร็จน่าดูในเดือนนี้เป็นเดือนที่การสร้าง ผลงานการต่อยอดนะคะ หรือว่าธุรกิจกิจการที่คุณคิดจะทำอะไรนะคะ หรืออาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนบางกรณีนะคะ อาจจะมีโชคนะคะ โชคซ้อนหรือว่าการย้ายตำแหน่งได้หน้าที่การงานแล้วก็อาจจะมีเงินที่ปรับเพิ่มด้วยหลายๆอย่าง หรือแม้กระทั่งอาจจะได้โบนัสเพิ่มนะคะ หรือว่ามีโอกาสได้ทำงานมากกว่าสองตำแหน่งในเวลาเดียวกันนะคะสองหน้าที่สิ่งที่หมอบอกนะคะ หรือบางคนบางกรณีอาจจะมีงานสำรองนะคะ มีงานหลักและมีงานสำรองอยู่เนาะอ่าเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปไม่ต้องพูดเยอะเนาะเจ็บคอเพราะว่าดูแล้วการงานดีนะคะ การงานดีการเงินก็ตามมาด้วยเช่นกันสิ่งที่หมอเห็นนะคะ ไม่ค่อยมีความเครียดหรือทุกข์ใจอะไรมาก เพราะว่าสิ่งที่หมอมองว่าคุณปลดล็อกอะไรบางอย่างได้แล้วนะคะ จะมาเครียดหรือปวดหัวก็คนที่มีคู่มีครอบครัวค่ะในช่วงเดือนนี้รู้สึกสับสนกังวลใจนะคะ สามีภรรยาแต่งตัวมากขึ้นการทำงานเริ่มมีการสังสรรค์มากขึ้นเริ่มไม่ไว้ใจกันหรือว่าการระแคะระคายใจหรือบางคนบางกรณีอาจจะเคยมีปมนะคะ อดีตที่ผ่านมาเคยเจอคนเจ้าชู้นอกใจ แล้วอย่าไปโทษว่าคนนี้จะต้องเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะ หมอมองให้คุณปล่อยวางดีกว่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มันจะได้ไม่ต้องเครียดหรือกดดันตัวเองทั้งคู่และเราและเขานะคะ มันอยู่แบบความมีความสุขความสบายใจดีกว่าเนาะที่หมอเห็นค่ะ แล้วก็มาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไปขอพรอะไรไว้หรือเปล่าคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รัดรัดคิวให้ไหมในเดือนนี้เพราะรู้สึกว่าอาจจะมีการตกปากรับคำหรือว่าการพูดหรือว่าการไปเรียนสถานที่ต่างๆ อาจจะเจอคนถูกใจถูกต้องก็ได้ หรือบางคนไปฝึกงานเจอเจอแฟนในสถานที่การทำงานการฝึกงานก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ หรือบางครั้งบางกรณีอาจจะได้คนที่มีคู่ที่เป็นกรณีที่แบบว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาในอุปถัมภ์การค้ำชูคุณมากขึ้น เพราะหมอมองว่าคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่โสดไม่สนิท แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่รีบร้อนที่จะมีใครค่อยๆดูกันไปก่อนที่หมอบอกเดี๋ยวเขาจะเข้ามาให้เลือกอีกเยอะค่ะไม่ต้องกลัวเนื้อหอมในเดือนนี้นะคะน่าจะเจอคนที่แบบศีลเสมอกันหรือคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะไปในทิศทางเดียวกันเคมีเดียวกันที่หมอบอกนะคะแต่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นลูกครึ่งลักษณะประมาณนี้นะคะใครอยากได้ตี๋ๆอาจจะเจอนะคะในช่วงนี้เนาะอ่ะมาดูในด้านของ คนที่โสดสนิทนะคะโสดสนิทในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดท่องเที่ยวทำบุญหรือแม้กระทั่งมีโครงสร้างการทำงานนะคะหรือว่าการที่ทำงานต้องโคจรพบเจอผู้ปะผู้คนอะไรสักประมาณนี้คุณเปิดใจถ้าเป็นคนที่โสดจริงๆนะคะที่หมอบอกนะอาจจะมีการเปิดใจรับหรือรักใครเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเพราะเป็นไปได้สูงที่แบบว่ากรณีเนี้ยเรารู้สึกว่าถูกตาต้องใจหรือแบบมาเห็นปุ๊บเหมือนพรหมลิขิตก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะมันอาจจะนำพาซึ่งความชัดเจนมาให้กับคุณหรือว่าทำงานติดต่อประสานงานกันอยู่ดีๆปิ๊งปังชอบกันโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกหรือผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เขานำพามาให้เจอกันหรือว่าเป็นคนที่มีศีลเสมอกันเหมือนที่หมอบอกค่ะถ้าเกิดจากการท่องเที่ยวการเจอแบบว่าอ่ะถ้าเกิดใครสเปคไปชาวต่างชาติต่างภาษาเลยก็ได้ลูกครึ่งฮ่องกงอะไรเงี้ยได้หมดที่หมอบอกนะคะจีนไต้หวันลักษณะประมาณเนี้ยอาจจะไปได้ทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องในด้านนี้คุณอาจจะเจอคนที่คุณรู้สึกถูกใจถูกชะตานะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะก็เน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปค่ะ อ่ามาดูในด้านของคนที่มาด้านในสุขภาพนะคะสุขภาพต้องระวังนะคะคนนอนหลับอ่าหลับไม่สนิทพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าทานอาหารน้อยมากเกินไปช่วงนี้อย่าลดน้ำหนักมากเพราะบางคนบางกรณีทำงานก็หนักแล้วข้าวปลากินไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะระวังจะตอม อ่าเขาเรียกอะไรตอมและซูบผอมเกินไปนะคะเดี๋ยวจะมีโรครุมเร้าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลับนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะหรือการปวดไมเกรนปวดศีรษะนะคะหรือว่าหน้ามืดเป็นลมได้เนาะต้องระวังนะคะอากาศช่วงนี้ร้อนเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะแล้วก็ด้านโชคลาภนะคะหมอมองว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินคุณอาจจะมาในเรื่องของการงานการเงินที่หมอบอกคนผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือคู่ชีวิตสนับสนุนก็ได้นะเป็นลักษณะประมาณนี้หรือเขาให้ของที่ถูกตาต้องใจเราหรือเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าสนิทสนมกับเขาเขาอาจจะรักและเมตตาฝากงานให้หรือเจองานดีๆในเคสกรณีที่แบบว่ามีงานดีมีโบนัสดีลักษณะประมาณนี้เห็นใจหรือเอาใจใส่เราหรือคนรอบข้างนะคะสนิทชิดเชื้อมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังนะคะในช่วงนี้พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะคะใส่บาตรพระนะคะเนาะทำกับข้าวอาหารถวายท่านนิดนึงนะคะยิ่งทำด้วยตัวเองนะคะบุญกุศลจะแรงเนาะสิ่งที่หมอบอกอธิษฐานจิตขอพรขอให้ละ จากสิ่งที่ไม่ดีเจอสิ่งที่ใช่นะสิ่งที่หมอบอกถ้าเกิดใครติดขัดไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศได้เลยนะคะช่วงนี้นะขอพรพระแม่คงคานะคะพระอินทร์เนาะสิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีบูชาพระสาวรีอยู่แล้วที่บ้านนะขอความเป็นสิริมงคลกับท่านนะคะคุณก็จะหมอบอกว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่ดีที่เด่นของคุณนะคะตกเศรษฐีก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกถ้าพระพระสาวรีขึ้นเนี่ยค่ะมีความรวยความเป็นมหาเศรษฐีทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะหรือบางคนซื้อมาขายไปในธุรกิจกิจการที่ทำอยู่หรืออยากจะทำลงทุนธุรกิจอะไรต่างๆเพิ่มเติมคุณก็ทำได้เช่นกันนะคะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปในวันนี้แต่ก็ต้องระวังดูเครดิตคนด้วยนะที่เขามาหยิบยืมเหมือนที่หมอบอกค่ะเนาะแล้วก็ตัวเองก็เขาเรียกอะไรนะบางคนบางกรณีก็อาจไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายช่วยเหลือเขาไปหรือว่าเห็นเป็นเพื่อนคนที่สนิท ญาติพี่น้องบางคนบางกรณีนะคะ เราก็ต้องดูด้วยนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเนาะเพราะต้องระวังไว้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ ไพ่กองวันนี้ของชาวราศีสิงห์เนี่ยขึ้นค่อนข้างจะดีและโดดเด่นนะคะ ถ้าเกิดใครจับงานที่ถูกที่ถูกทางเนี่ยคุณอาจจะรวยได้โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ สิ่งที่หมอบอกมันบวกกับความโชคดี ความขยันความอดทนของเราด้วยนะคะ หรือว่ากำลังกายกำลังใจเราพร้อมนะคะ สิ่งที่หมอบอกมันทำได้นะคะ อย่าไปเครียดหรือกดดันตัวเองขนาดนั้นปล่อยวางบ้างอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ในอดีตก็ทิ้งผ่านไปนะคะ เริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายนะคะ หมอนิ่มนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนา หยิบจับเงินล้านเงินแสนนะคะปลดหนี้หมดสินขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามา ได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคลิปเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ